ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมฟิลนะครับ แล้วก็ฮอนรีบอลนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับสาระฮีโร่โคนอสนะครับ ก็โคนอสเนี่ยเป็น carry ที่ผมคิดว่า late game ไม่มีใครเอาแม่งลงแล้ว เพราะตัวเนี้ยโกงที่สุดในเกมแล้วนะครับ คิดว่านะ ถ้าอยู่ในโดมเนี่ยไอ้นี่แม่งเป็น number one นะครับ ผมบอกเลยไม่มีใครไหวกับมันหรอกครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับมูลทิ้งก่อนนะครับ อ่ะ ก็นะครับ skill หนึ่งของโคนอสนะครับ เราสามารถใช้เปิดหรือใช้ หนีก็ได้นะครับ อ่ะ เวลาโคนอสพุ่งเข้าไปนะครับศัตรูจะติด slow นะครับ แล้วโดน damage ด้วยนะครับผม นี่นะครับ ปึ๊บพุ่งเข้าไป เราดู skill 2นะครับ รอ reset ปึ๊บปึ๊บนี่นะครับจะติด slow นะครับ เอาไว้ไล่ฆ่าหรือเอาไว้หนีก็ได้นะครับ ส่วน skill 2โคนอสนะครับ สมมติว่าถ้าโดนวิสเลยิงนะครับยกตัวอย่างวิสเลยิงปุ้ง ถ้าดอกนั้นเนี่ย ติดนะครับ โอกาสฟื้นฟูกลับมาคือ 80% นะครับ ก็คือแบบมีเลือด1,000ก็เพิ่มมา 800 นะครับ อ่ะ ประมาณนั้น ส่วน skill 3นะครับ ก็คิดง่ายๆเลยคือ stun นะครับ ก็คือติดเหมือนคอนตันนะครับ เวลาตีติด skill 3เนี่ย มันจะเป็นการ stun นะครับ แล้วอันเนี้ยมันดีตรงที่ว่าเวลามันติดอ่ะ มันแรงแรงกว่าคอนตันนะครับ ถ้ามันติดทีนึงนะ ส่วน ulti นะครับ ก็เป็นโดมนะครับ เนี่ยเมื่ออยู่ในโดมเนี่ย โคนอสจะ หยุดทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ ก็คือทุกอย่างจะหยุดหมด แล้วโคนอสจะวิ่งเร็วนะครับ ก็คือคนอื่นจะไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากจะเอาผักมาสมมติผักออกหรืออะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ มาดูเอฟเฟกต์กระทาฟ้านะครับ เดี๋ยวข้อมูลนะปึ๊บ อ่ะ อ๋อ มันอยู่คนละทีมนะครับ โอเค โทษที ขออภัยนะ ขออภัย อ่ะ เอาเป็นว่า ถ้าอยู่ในครอบเนี่ย เพื่อนๆ จะสามารถเดินได้ แต่จะเดินได้แบบ slow มากนะครับ เดี๋ยวผมสร้าง unit ขึ้นมาตัวนึงแล้วกัน เนี่ยครับ เบนเบนจะเดินได้นะครับ เห็นไหมครับ เวลาครอบไปปุ๊บ เบนเบนจะเดินได้ครับ แต่ช้ามากนะครับผม ก็จะเดินได้ ส่วนโคนอสจะได้อะไรนะครับ เมื่อมีกระถาฟ้า โคนอสจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะลด cooldown ของ skill ulti นะครับ ให้มันเร็วขึ้นอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็คือรีเร็วขึ้นนะครับ มีประมาณนี้นะครับกับกระถาฟ้าโคนอสนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้สำหรับการเล่นโคนอส ส่วน item นะครับ ก็ขึ้นตามที่ผมออกได้เลยนะครับ เล่นเป็นสายเรียนตินะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เล่นคี ก็เปลี่ยนเป็นวินโบนะครับ ก็ได้นะ อยู่ที่เกมนะ แต่ BKB ต้องมีนะ ผมคิดว่าส่วนใหญ่ เวลาเจอโคนอสคนน่าจะเล่นฮีโร่จับเยอะนะครับ ก็คงจะสู้ยาก ก็หา BKB หรือเล่นเป็นวอลเล่นเป็นอะไรก็ได้นะครับ item มันไม่สามารถที่จะ fix บอกให้ทุกคน เอ้ยพี่มึงออกงี้ดิออกงั้นได้นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ เซตนี้ก็เป็นมาตรฐานนะครับ ส่วนใหญ่เล่นกันนะ แต่ส่วนตัวผมแนะนำให้ออกขวานนะครับ เล่นมือสายฟ้าดีกว่านะครับ เล่นง่ายกว่าเยอะนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ได้กันกับการเล่นโคนอสนะครับ ชอบก็กดถูกใจใช่ก็กดถูกใจกันอีกทีนึงนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ โอเค ถ้าชอบมากก็สมัครเป็นสมาชิกช่องเราได้นะครับ 20 บาท ได้ดูคลิปก่อนใครแน่นอนนะครับผม โอเค ไว้เจอกันที่หน้าผมบาย สวัสดีครับ